สนับสนุนโดย นึกถึงเจลลี่ต้องโยโย่วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้ 12 Plus แป้งเย็น Extra Cool Anti Bacteria กลับมาอีกครั้งกับโครงการ Taro K-pop Generation MC Contest ปี 2 โครงการสุดฮิปของเหล่าวัย teen ที่มีความสามารถเพื่อค้นหาสุดยอด MC รุ่นใหม่ ที่จะมาทำหน้าที่พิธีกรพาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น และเป็นพิธีกรหน้าใหม่ในรายการ Tonight Live เพียงส่งคลิปวิดีโอหรือรูปถ่ายที่คิดว่าเจ๋งคู่กับซองทาโร่รสใดก็ได้มาที่ www.taromccontest.com สมัครด่วนวันนี้ถึง 15 พฤษภาคมนี้ วัยรุ่นยุคใหม่ชักช้าจะไม่ทันการนะคะ
เอาโอเคโอเคพูดถึงเพลงไปแล้วยังมีของสะสมที่เมื่อกี้พูดถึงเซย่าไปแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้เราจะมาให้ดูกันด้วยมีการวาดรูปเป็นการ์ตูน
ครับ
อ๋อใช่ใช่
ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้เด็กผู้ชายเขาต้องวาดรูปไง
เมื่อก่อน ที่ฝันจะมาเป็นนักร้องครับเคยฝันว่าอยากจะเป็นนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่น
จ้ะ อ๋อเหรอ
อืมนี่
อันนี้เป็นเล่มที่วาดไว้ตอนประมาณน่าจะสักม.1 นะครับ
ม.1
วาดจากเกม เนี่ยแล้วก็เอามาอิงเนื้อเรื่อง
คือเริ่มจากวาดเลียนแบบก่อน
ใช่ครับอันนี้ไม่ได้เลียนแบบแต่คือเราชอบเกมนี้แล้วก็มาแต่งเรื่องเอง
แต่งเรื่องเอง
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดพี่แจ๊คดูสิ
ไหนขอดู
เป็นเกมที่เก่ามากนะครับหลายคนน่า
ข้างใน
ชื่อเกมอะไรครับ
จะเกิดไม่ทัน <laughs> Samurai Spirits ครับตอนนั้นเป็นเครื่อง Neo Geo ทันนะพี่
หลายคนน่าจะเกิดไม่ทันแต่แกเกิดหลังฉันนะ แกทันเกมนั้นไหม
เออ
ป๊อปอายอะสีเลือดหมูอะ
ทำไมอะไรทำไมสิ
ป๊อปอายรับผักขมอะ
เอาเครื่องแฟมิลี่
เครื่องเล็กๆอย่างนี้เลยที่ไป
แฟมิคอมแฟมิคอม
เอา
แฟมิคอมแฟมิคอม
แกกินผักขมแบบ
เฮ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ฉันยังมีอยู่เลย
ดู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 แล้วกล้ามก็โตไง
แกมีหรือเปล่า
มี
อ่ะ
อย่างนี้เนี่ยครับก็จะวาดเป็นการ์ตูนเลยจริงๆเนี่ย
อวดเกมกันแล้วครับ ญี่ปุ่นในสมัยเอโดะ
นี่เขียนเนี่ยก็จะวาดมันก็จะเป็นช่องต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อุ้ยนี่วาดเอง แล้วเรื่องราวน้อง Nat ก็เขียนเอง
เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
ก็เขียนเองครับ
ผูกเรื่องเองไหนดูซิดูเจ๊จะอ่านให้ฟังอยากจะดู
เขียนแต่เป็นกุเรื่องเอง
<laughs>
เขียนเองได้ไงอ่ะญี่ปุ่นในสมัยเอโดะได้เกิดการจลาจลขึ้นเนื่องจากจอมมารร้ายแอมโปโอ้ยเขารู้เรื่องหมดเลยอ่ะ
อ๋อ มั่วมั่ว
ดูสิ
วาดความ
ตายแล้วยูริ ก้มลง จับ
อะไร
อะไรเนี่ย
ฮาโอมารุยูริตรงไหน
ฮาโอมารุ
อันนี้เอาเรื่อยๆจะต้องกุเรื่องเองแล้วนะ
มีโอ้แต่นี้มันเหนื่อยมากกว่าจะวาดเสร็จหน้าหนึ่งผมจุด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 เองอะไรเงี้ยครับ
สัมผัสของตัวเอง
อืม
แล้วรูปขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คุณซาคุณสม
ดูภาพพี่มันไม่มีอะไรเชิงนั้นเลย
นะเป็นการ์ตูนนักรบโอ้
ใช่ครับเป็นการ์ตูนแนวต่อสู้อะไรเงี้ย
อยากจะให้เห็นรายละเอียดจริงๆอันนี้ก็เป็นของสะสมของคุณ Nat นั่นเองแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของญี่ปุ่นนะ
จ้ะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ AF มาพร้อมกับโปรเจกต์ The Winner The Winner ก็ไม่น่าจะมีมา
มาคนเดียวเหรอ
The
The Winner เขา
คนเดียว
Winner
ไม่ได้ชนะคนเดียว
ตัวนี้มี 6คนครับแต่วันนี้มา3คนนัดพาพี่ชายและน้องสาวคนหนึ่งมาด้วย
จ้ะ แต่ครั้นี้ว่าพอมาปั๊บเวลาหมดปึ้งเลยเอาเป็นว่า กันสัปดาห์หน้าดีไหม
ผมเลยตอนนี้เนี่ยมาแล้วนะแต่ว่าเราปิดประตูเลย
ปิดประตูปึ้งเลย
เวลาไม่ต้องเข้าครับ
หมดเวลาไปแต่งหน้าสัปดาห์หน้าเลยมาช้าเองนัดมาก่อน
เออ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราได้เจอเขากัน
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วกันสัปดาห์หน้าเวลาเดิมเจอกันใหม่กับ
จ้ะ
Teen Plus Show ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาขำมันฮาของ Teen Plus Show ซะแล้ว สัปดาห์หน้ามามันกันต่อแบบ full team รับรองว่าขำมันฮาแบบไม่ยั้ง และความสนุกแบบนี้ขาดไม่ได้ที่จะต้องขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนใจดีของเราได้แก่ รถยนต์ Mazda 2 ใหม่ เครื่องดื่มเสริมสุขภาพแนวใหม่ Being Eye Care ลูกอมโอเล่บิวตี้ ควิกแสบซุปเปอร์เหมาดอกจัน 339 รถจักรยานยนต์ซูซูกิเจลาโต้125 บิ๊กโคล่า โดโซ วุฒิศักดิ์คลินิก ขนมเจลลี่โยโย่ ออปโป คิวเพรส สวยได้ทุกวัน วาเป็กซ์รองเท้าแกมโบ สัปดาห์หน้าสนุกขำมันฮาไปกับสองสาวจากสามย่านเปยป่านวาดและกิฟซ่า จะมาปะทะกับ the winner จากบ้าน AF วิทนัทและซานิ เตรียมตัวเปิดรับความขำมันฮากันแบบสุดๆเอาไว้ได้เลย
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักสักพักนี่มันต้องนานแค่ไหน ตลอดชีวิตหรือจนฉันตายกันทำไม ทำไมไม่เลิกกัน
Teen Plus Show
마치겠습니다.